เฮ้เสื้อตัวนั้นสวยดีนี่ อยากรู้จังราคาเท่าไหร่
อ้าว สวัสดีครับคุณลูกค้า ถ้าสนใจเสื้อตัวไหน สามารถเดินเข้ามาชมในร้านได้เลยนะครับนะ
ไม่เป็นไรครับผม เออว่าแต่น้องครับ เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อ เสื้อ Adidas ตัวนี้เหรอครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณราคาหนึ่งล้าน Robux ครับผม
พ่อมึงอะ
อ่ะล้อเล่นครับผมล้อเล่น เสื้อ Adidas ตัวนี้นะครับนะก็อยู่ที่ประมาณราคา หนึ่งพัน Robux ครับผม
แม่งเอ้ย Robux ไม่พอทำไงดีเนี่ย อยากจะหาเว็บเติมแต่ก็ไม่รู้จะเติมเว็บไหนดีเนี่ย
หืม อยากจะซื้อเสื้อแต่ Robux ไม่พองั้นเหรอ พอดีเลยวันนี้ผมมีเว็บจะมาแนะนำ ต้องร้านนี้เลย XDshop ส่วนวิธีการเติมก็ง่ายๆ เราทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อย แล้วพอทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว ก็ให้ทำการเข้าสู่ระบบเลยนั่นเอง หลังจากนั้นก็ทำการเลือกเติมว่าจะเติมแบบไหน ซึ่งถ้าเป็นแบบกลุ่มก็จะอยู่ที่เรทห้า ส่วนระบบ ไอ ดี Pass รู้สึกว่าตอนนี้จะยังเติมไม่ได้นะครับนะ ก็ต้องรอต่อไป ซึ่งก่อนที่จะเติมทุกครั้งนะครับนะก็ให้ทำการเข้ากลุ่มให้เรียบร้อย เพื่อที่เวลาเติมจะได้รวดเร็วขึ้น โอเคทำการกด Join group ไปเลย หลังจากนั้นก็ให้ทำการโอนเงินเข้าเว็บนะครับนะ โดยทำการกดไปที่คำว่าเติมเงิน ทำการกดคลิกที่คำว่า To Wallet หลังจากนั้นก็ให้ทำการโอนไปที่เบอร์นี้เลยนะครับผมนะ พอโอนเงินเสร็จแล้วก็ทำการใส่เลขอ้างอิงให้เรียบร้อย อ่ะ ซึ่งผมก็ได้ทำการเติมไปสิบบาทนั่นเองนะครับผมนะ โอเค กลับไปที่ระบบ Join Group ต่อ ก็ให้ทำการพิมพ์ชื่อในเกมลงไปเลยนะครับผมนะ พร้อมจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติม สมมติผมใส่ไปสิบ ผมก็จะได้ห้าสิบ Robux นั่นเอง แล้วก็ทำการใส่เลขสี่ตัวที่ท่านเห็นนะครับนะ โอเคทำการใส่ไปเลย จากนั้นกดคำว่าชำระเงิน อ่ะ ซึ่งตอนนี้นะครับนะ Robux ผมก็ได้เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผมนะ ว้าว Robux เข้าแล้วอ่ะโคตรเร็วเลยอ่ะ แถมยังเติมง่ายอีกด้วย เอาเป็นว่าถ้าคุณลูกค้าอยากจะเติมนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะ ร้าน XDshop
疲れたこの恋愛は特別な宝物だ。たとえ未来はネガティブか今 Dance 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 僕たちは今だ。にいたいその目。